นี่ไง
นั่นแหละ
ก็เลยมัวแต่รักษาตอนนี้ต้องรักษาไหม
<laughs> มัวแต่อยากได้แบบนั้น
เออตอนนี้ต้องรักษาไหมล่ะ
อยากได้เหมือนที่เขาพูดกันนะ
เออ
ไม่อยากได้เหมือนตอนตัวเองขับรถ
เออ
<laughs>
เกิดความอยากก็ไม่เห็นตัณหาตัวเองทั้งๆที่ตัณหาก็ไม่เที่ยงมันไม่รู้ไง
ไม่รู้ มันไม่รู้ไงมัน
เออ
มันก็เออ
เพราะว่าที่ที่ไม่ที่มาตอนผมไม่อยู่เนี่ยก็รักษาอยู่อย่างนั้นอยู่ใช่ไหม
ก็เวลาไปเดินออกกำลังกายอะมันก็จะพยายามที่จะแบบคือมัน
เออ มีตัวพยายามอีก
ไม่ใช่พยายามมันจะเป็นมันจะต้องแบบคือทุกทีมันจะจะนับหรือจะรู้อันเนี้ยมันก็เหมือนว่าพอเราเดินไปเฉยๆแล้วเหมือนกับมันมีตัวที่จะดึงให้เราไปอยากรู้ตรงว่าเรา
อืม
นับก้าวหรือว่าเราเหยียบเท้าขวาเท้าซ้ายอะไรมันจะมีอีกตัวหนึ่ง
เออ นั่นแหละไอ้ตัวนั่นแหละตัวกิเลส
ไอ้ตัวนั้นน่ะมันจะว่าอืมเอ้า ให้เรามารู้
เออ
รู้เหมือนเราฝึกนะ
เออ
เออ
มันก็เลยรักษาคอยรักษาคอยรู้ตัวนั้นอยู่
มันมันจะเหมือนให้เรามารู้เหมือนตอนที่เราเราฝึกนะเนาะตอนที่เราไปฝึกสมาธิฝึกเดินจงกรมอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ เออ นั่นแหละตัวมโนธาตุอะตัวกิเลสเลย
เออจริงๆแล้วเราต้องปล่อยไปเลยเดินไงก็ช่างของมันอะไรเงี้ย
เออก็นี่ไงสอบมันก็เป็นธรรมชาติเลยปัญญาก็เกิดเลย
เออ ใช่มันก็จะเป็นอย่างนั้น
เออไม่ต้องจำอะไรไม่ต้องเก็บอะไรไว้เลย
แสดงว่าเคยเดิน
เออ
นี่ไง
เคยเดินจงกรมมา
เออ
โอ้ยบอก <laughs>
ไม่ตัวเนี้ยถึงไม่โดนมันก็เป็นของมันเวลามันสนใจเรื่องธรรมะ
เออ
เออมันกลัวไม่รู้แบบที่ผมพูดเมื่อกี้นี่ไหม
ใช
ที่ทำคลิป่ไอ้ ไอ้ที่ว่าอันนั้นน่ะลงกลุ่ม นี่ไงนี่ไงปัญญามันไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่มีอะไรในหัวเลย ไม่มีอะไรในจิตเลย มันเป็นอุเบกขาเลย อุเบกขาคือไม่ได้ยึดอะไรเลยอ่ะ
อืม
ไม่ต้องรักษาอะไรเลยไง
ก็ถึงรู้ว่าเออเราไม่ปล่อยมันเอง
เออ นั่นแหละ ที่ผ่านมาไม่ปล่อยมันเพิ่งปล่อยวันนี้นะเพิ่งเข้าใจ
มันไม่ปล่อยมันเอง
เออ
<laughs> อยากร้องไห้อาจารย์
เออนั่นแหละมันโง่เองเออ มันหลงเองมันก็เลยอุ้ยเราจะไม่ประมาทในธรรมนะก็เลยท่องจำอยู่นั่นน่ะเออ เออ
มันมันสงสัยอยู่นะอาจารย์เวลาแบบแบบเวลาพี่
เออ
พี่ยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บางทีมันคือมันต้องนับไปด้วยอะนะนับมากี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันจะนับ
เออ เออเออ เออ
ทีนี้พอนั้นมันก็จะหลงไปแบบ
อืม
คือมันแยกไม่ออก มันยังไม่แยกไม่ออก
เอาถ้ามันไม่เป็นปัญญามันไม่มีทางหรอก เออมันก็หลงอยู่นั่นแหละ
มันจะไหล
ถึงมันเข้าใจมันก็คาอยู่นั่นแหละ มันจะมีตัวนี้คอยระมัดระวังอยู่นั่นแหละ
อืม
เออแต่ถ้ามันเป็นปัญญาวางพึบเลย เออไปนี้ไปจับมันก็ไม่ได้ไปจับคือตาแต่อาจารย์ไม่เป็นธรรมชาติอะไปรักษามันรักษายังไงอะ เออทีนี้มันไม่รักมันไม่ไม่ไม่รู้รักษายังไง มันไม่ต้องทำอะไรเออมันก็รู้ไปเลย เออไม่เห็นต้องคิดอะไรนี่ เออ อยู่แบบคนแม่งไม่ต้องคิดก็ได้นี่แต่มีสติหมดอะแต่มีความคิดหมดอะ แล้วไม่ต้องรักษาอะไรทำอะไรนี่ เออปล่อยไปหมดแล้วนี่ก็สบายเลยโล่งอิสระเลย นี่ไง ปล่อยปลดปล่อยจิตมโนวิญญาณไง เออมัวแต่รักษามันธรรมะก็รู้มาหมดแล้วเนี่ย เออแต่รักษาอย่างนั้นก็เลยแบ่งแยกกันนะมีนู่นมีนี่อยู่นั่นมันไม่มีหลงหมดน่ะ นี่ไง ไม่มีอะไรจะพี่อยากจะรู้อะไรไม่รู้เลย มันรู้ในธรรมชาติมันมีปัญญาอยู่แล้ว ไอ้ธรรมะแบบนั้นแหละเลยป้ายที่พี่ทำอยู่นั่นน่ะ เนี่ยธรรมชาติที่แท้จริง ไม่ต้องรักษาไม่ต้องทำอยากหัวเราะมันก็รู้สึกมันก็หัวห้ามได้ที่ไหนล่ะ ถูกไหมล่ะ ก็ มันรู้สึกหัวเราะเพราะว่ามันได้ยินผัสสะมันเกิดไงมันจะมีคนมาด่ามันก็มันก็มีอารมณ์พอใจไม่พอใจตามธรรมชาติเนี่ยมันมีเวทนาอยู่อ่ะคนยังไม่ตายอ่ะ เออแล้วทำไงกับมันอ่ะจะไปรักษามันเหรอจะไปผลักไสมันเหรอ ก็มันไม่เที่ยงตั้งแต่แรกแล้วถ้าเราไม่ไปยึดมั่นถือมั่นมันก็เกิดดับของมันไง มันก็เป็นของมันอย่างนั้นนะ เออ ไปรักษาอย่างนั้นไอ้ธาตุรู้อะตัวรู้น่ะกลัวไม่มีธรรมะไง เออถ้าเราเข้าใจปิ้งเดียวนะเอา ชิบหายเอ้ยแม่งกูไม่ต้องทำอะไรเนี่ย เออที่อาจารย์สอนมันก็รู้หมดนะอาจารย์พูดอะไรรู้เรื่องหมดอ่ะ ไม่เห็นจะต้องมานั่งคิดวิเคราะห์อะไรนี่ พี่ฟังผมรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้
เออต้องคิดตามไหมล่ะ เออ ต้องอยากเข้าใจไหมล่ะ
มันเฉย
เออมันก็เฉยมันวางไงมันก็นั่นแหละเขาเรียกว่าสักแต่ว่าได้ยิน อืม โอ้ไอตัวเล็กตัวนั้น นี่ไง มันไม่เห็นต้องทำอะไรกับมันเลยมันหมดการกระทำ หมดเจตนาหมดกรรม ไม่ต้องรักษาสิ่งไหนรักษาสิ่งมันเป็นทุกข์พอไม่รักษามันก็ไม่ทุกข์ไง ธรรมชาติมันก็สุขทุกข์มันก็เป็นตามเหตุปัจจัยไง เราไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นกับมันมันก็เป็นของมันตามนั้นแหละ ปฏิเสธมันไม่ได้หรอกตามเหตุปัจจัย นะฮะคนยังไม่ตายมันก็มีทุกอย่างอ่ะแหละ แต่มันหมดความยึดมั่นถือมั่นหมดการกระทำแค่นั้นเองหมดเจตนา อืมหมดฐานที่ตั้งที่อยู่ไงพอไปรักษาตรงนั้นมันก็มีฐานอยู่คอยระมัดระวังคอยเทียบเคียงคอยสงสัยอยู่นั่นน่ะ เนี่ย คอยรู้ธรรมะไปหมดน่ะ เดี๋ยวก็อ้างว่าไม่ลงใจสักทีเดี๋ยวทำไมมันไม่เป็นเหมือนเขาหนู่นมันปรุงไปเรื่อย
ใช่ <chuckles> ใช่
อืม
<chuckles>
เออ ตอนนี้สว่างยัง
โอเค
เออมันเบาใช่ไหมล่ะ เออเพราะมันไม่ได้รักษาอะไรมันจะเบา อืม อืม มันจะไม่เก็บอะไรไว้ในหัวเลย
อืม
อืมมันจะโล่ง เนี่ย ความคิดมันจะแวบของมันเอง เขาทำงานของเขาหรอก อืม ตรงนี้มันจะไม่จำด้วยอาจารย์พูดอะไรมันไม่จำมันฟังรู้เรื่องจบรู้เรื่องจบ อืม นั่นแหละมรรค มรรคเกิด มรรคญาณ ไม่หลง ความฟุ้งซ่านก็จะหายไป ที่เรารักษา ทิฏฐิมานะรู้ตัว ฟุ้งซ่านที่มันหลงเข้าไปในการปรุงแต่งอยู่เนี่ยทีนี้ความคิดความฟุ้งซ่านมันก็มีของมันอยู่นั่นแหละมันก็คิดสัญญาสังขารก็ทำงานของมันอยู่แต่ไม่มีใครอยู่ในนั้น ไม่หลงถ้าเป็นปัญญาแล้วไม่หลง ถ้ามันไม่คิดดิแปลก อืม คนตายน่ะถ้าคนไม่คิดอ่ะ เออ คนไม่มีความจำความคิดความรู้สึกอะไรแต่คนตายนะ เออ ไอ้ที่มันใช้คำว่าเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่ไม่ถูกมันไม่มีพระอรหันต์ เออ เออ พระอรหันต์ก็คิดเอาอ่ะ อืม อืมมันยังไม่เป็นปัญญาลงปัญญาลงอ่ะไม่ใช่ว่าไปไปท่องจำเมื่อไหร่ปัญญาจะลงสักทีนั้นไม่ใช่นะ เออเออหลงเข้าไปในสัญญานั่นน่ะสังขารวิญญาณนั่นน่ะ เออ ปัญญามันเกิดขึ้นมาเองถ้ามีคนชี้ถูกทางมันหลุดเลย เออมันไม่ต้องไปนั่งทำอะไรหรอกเขาสอนตั้งแต่ ทุกอย่างผมก็สอนมาหมดแล้วแต่ขันธ์ห้าไม่เที่ยงความคิดรู้สึกนึกคิดอารมณ์น่ะผมไม่ได้สอนให้รู้ แบบนั้น อืมสอนให้เข้าใจว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยไม่ต้องไปรักษาอะไรไว้หรอกแต่ทุกคนพอมันรู้มันก็ต้องรักษาอยู่แล้วแหละเพราะว่าพอมันรู้แล้วมันจะมีธาตุรู้มันจะเข้าสู่ธาตุรู้ความรู้ที่ละเอียด เขาเรียกว่ามานะ มันเริ่มเข้าสู่ตัวเนี้ยแล้วถ้าใคร ใครไม่เจอผมนะมันก็จะติดตัวเนี้ย มานะ อัตตา แล้วมันก็พอมันยังมันไปได้ความรู้ตัวนี้มันอยากบอกเขาอยากสอนเขาแค่นั้นเอง นั่นแหละยึดติดกับความรู้ ตรงนี้มันหมดรู้ไปเลยมันไม่รู้จะสอนยังไง
ครูบาอาจารย์ก็เป็นแบบนี้
ถูกต้องทั้งหมดน่ะ ไปได้แค่ตรงนี้ แล้วก็ตั้งสำนักกันเยอะแยะ เห็นไหม ไอ้พวกไปศึกษาธรรมตอนแรกไม่รู้อะไรก็โง่โง่นะพอยังไม่รู้ พอได้เข้าไปรู้เรื่องข้างในเขาสอนให้รู้ หลงกันไปอีกโอ้ยสาธุกันชิบหายไปพวงเลย พอมาดูคลิปผมเนี่ยเอ้ยนี่ไม่ใช่หรอกนี่ด่าคนอยู่เลย กูด่ากิเลสมึงอ่ะ อืมกูก็พูดไปเนี่ยมึงเสือกมาติดกับดักเองเนี่ย ถูกไหมพอเปิดดูเสือกหมั่นไส้ผมเอง ถ้าผมมาผมไปชี้หน้าด่ามึงอย่างนี้ก็พอว่าใช่ไหม อันนี้ผมก็พูดไปของผมอะ พูดกระแทกไปเรื่อยๆอะ เออพูดมันรับไม่ได้ไง คนโง่รับไม่ได้สิ่งที่ผมพูดเพราะมันคือความจริง เพราะมโนมันรู้เยอะมันรับไม่ได้ไง เออมันกระแทกตัวมันเองไงไอ้มโนมันรับไม่ได้รับความจริงข้อนี้ไม่ได้ เห็นไหมมันยอมรับไม่ได้ ถ้ามันยอมรับได้เออพูดถูกว่ะโอ้เริ่มเห็นตัวเองแล้วเว้ยกูนี่ทิฏฐิมานะเยอะนี่ว่ะ เออกูเที่ยวไปสอนเขาตอนตัวเองก็ยังไม่เห็นตัวเองพออาจารย์วิทย์มาพูดปั๊บมันเห็นโทสะเลยมันเห็นแต่ตาตัวเองเลย โอ้กูรู้มาทั้งหมดนี่แม่งกูก็หลงอยู่ทั้งนั้นนะ นี่ไงมันกระแทกเข้าไปหาตัวมโนมโนมันรับได้ไง พวกนั้นมโนมันรับไม่ได้มันดื้อมันเก่งหนวดดีต้องฝึกสติต้องมีปัญญาเอ้ยพระพุทธเจ้าท่านหลวงปู่หลวงตาหลวงปู่ควย อืม เออ ถูกไหม เออทำไมมึงไม่เรียกพ่อแม่มึงอะแก่ๆหลวงปู่มึงเรียกหลวงปู่อะไม่ได้บวชอ้าวมึงก็แถไปอีก อ๋อต้องใส่ผ้าเหลืองก่อนถึงเรียกหลวงหลวงเอาถ้าทางใต้เขาเรียกหลวงไก่อะทำไมไม่เห็นเลย เออไม่เห็นเป็นใส่ผ้าเลยอะ เออเห็นไหมหลงในสัญญาภาษาธรรม อืม ติดในสัญญากรรมหมดเลยพวกนี้ ความเชื่อ อืมพุทธเจ้าว่าอย่าเชื่อแม้แต่คำพูดเรา เราอธิบายไปอ่ะให้เธอ เห็นตัวเอง รู้ตัวเองแล้วเรารู้ไปก่อนรู้ตามเราไปก่อนเออฟังเราโน้มมาเป็นสมาธิทีก่อนเราถึงจะสอนง่ายเพราะตัวมโนมันเก่งมันอวดดี มันเป็นตัวของมันเองทุกคนน่ะมีทิฏฐิมานะเป็นตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นน่ะมันถึงมีผู้มานำจิตวิญญาณไง ผู้นำทางจิตวิญญาณเพื่อจะสรุปจิตมโนวิญญาณตัวนี้ ทิฏฐิมานะตัวนี้อัตตาตัวตนเพื่อทำลายส่วนนี้ให้สิ้นการสืบต่อของมันไปเกิดต่อ อืมการที่จะพูดให้มันรู้ถูกก็ต้องพูดเรื่องขันธ์ห้าว่าความไม่เที่ยงหรืออะไรให้มันให้มันรับรู้ตรงนี้เข้ามาหาตัวเอง อืมมันก็จะใช้ชีวิตแบบ อ่าดำริชอบ อาชีพชอบ ถูกไหมฮะสติชอบสมาธิชอบปัญญาชอบมันต้องเดินเข้ามาหาตัวเองก่อนเดินโดยไม่ต้องปฏิบัติไม่ต้องรักษาไงไม่ต้องเจตนาที่จะสร้างกรรมฐานไง ไม่ต้องรักษาสติไงเดินให้ถูกทางในมรรคอะ เดินยังไงเดี๋ยวผมจะบอกเอง เพราะสมัยพุทธกาลพุทธเจ้าก็บอกอยู่ สมัยนี้ต้องเป็นอาจารย์วิทยานันท์ผู้แตกฉานเนี่ยในธรรมทั้งหมด นะฮะ ถ้าไม่แตกฉานมันจะพูดได้เหรอ ใครจะกล้าพูดมันเป็นบาปเป็นกรรมนะเพราะเมื่อก่อนผมก็ยังตอนที่ผมยังไม่สำเร็จอ่ะ ก็ผมก็เป็นเหมือนเขานั่นแหละ ไม่กล้าพูดอะไรแม้แต่คิดไม่ดีผมก็กลัวบาปทุกอย่างอ่ะ เพราะมันติดมันยึดอยู่ไง มันยังมันยังไม่หลุดออกมาจากอาสวะตัวนั้นพอมันหลุดปั๊บเนี่ยมันก็สอนใครไม่ได้นะ ต้องตรัสรู้ธรรมก่อนนะเกิดสัมมาสัมโพธิญาณก่อนเห็นแจ้งทั้งระบบเห็นวงจรทั้งหมดต้องเข้าใจสิ่งที่พระเจ้านั่นหมดไม่ได้เข้าใจแบบคิดเอานะมันเห็นเส้นทางทั้งหมดที่พระเจ้าพูดไว้อะ ลงล็อกกันพอดีไม่ขัดแย้ง นั่นแหละ มันถึงมีคำพูด พิสดารไงเวลาผมพูดกระแทกแดกดันไปสวนเขาทุกสำนักทั้งไม่กลัวบาปกลัวกรรมอะไร อ๋อก็กูพ้นนะคือไม่ได้หลงเข้าไปในยึดมั่นถือมั่นไม่ใช่ว่าบาปทางกายยังมีอยู่นะถ้าเราไปทำอะไรไม่ดีมันก็ผิดมันก็เป็นบาปอยู่แต่ทางใจผมไม่มีแล้ว นึกออกไหมฮะเออเพราะฉะนั้นอ่ะส่วนเนี้ยมันเป็นส่วนของสมมุติโลก เราทำผิดเราก็ต้องรับผลกรรม ถ้าผมแบบเหนือเหนือบาปเหนือบุญลองผมไปลักเล็กขโมยน้อยสิผมก็โดนตำรวจจับ ถูกไหมล่ะ เออ นี่ไงทำอะไรที่มันผิดอ่ะ ผมฆ่าสัตว์ผมก็ไม่กล้าฆ่าเลยผมก็กลัวบาปมันเห็นแล้วอ่ะ เออมันก็สงสารความเมตตามันมีแล้วผมวิหารน่ะ อืม เออบางทีผมเห็นงูมันหิวเนี่ย ผมเอาอาหารไปป้อนงูนะ เนี่ย งูเห่าอ่ะ เออมันไม่ได้กัดใครนานผมก็มือมือยื่นเข้าไปให้เขี้ยวมันกัดนะสงสารมันมันไม่ได้กัดใคร อืม <laughs> เออบางทีสงสารเสือมันหิวผมก็ไปให้มันกินน่ะ เออ เนี่ยขาเพิ่งงอกมาเนี่ยตัดขาให้เสือกินมาเนี่ยขาเพิ่งงอกออกมาใหม่นะเนี่ย เหมือนท่านประยุทธ์ว่าเนี่ย ใครว่าไปเล่นตลกท่านประยุทธ์ <laughs> มึงเลี้ยงหมูไว้มึงก็ไปตัดเนื้อมันมาเดี๋ยวมันงอกเอง <laughs> พอเพียงไงนี่ไง อืม ยุงเนี่ย เคยสงสารยุงไหมเอาเลือด เอาเลือดไปใส่ถ้วยไปให้ยุงเนี่ยมันไม่กินนะ
ก็ไม่กิน
เออแปลกนะไอ้ห่าเสือกไปดูตามคนเนี่ย
กินสดๆเลย
เออ
มันจะกินสด
เออเรายกไปให้มันเป็นถ้วยมันไม่กินนะยุงเนี่ย เออมันชอบอะไรที่ลำบากไง
ๆแต่มันไม่เก่งไงมันแทงเข้าไปในรูแบบแป๊บเลย
อืม เออ ใช่มันเสี่ยงชีวิตด้วยเนี่ยเสี่ยงกับการโดนตายอ่ะโดนตบอ่ะที่เขาไปบริจาคมันเสือกไม่กิน ถูกไหม
เดต้ามันเก่ง
อืม
แทงเข้ารูขนแป๊บเลย
อืม ตอนนี้เป็นยังไงสบายยัง
สบายอยู่
เออนั่นแหละจะไปรักษาอะไรปล่อยปลดปล่อย
สบายอยู่ก็เห็นมันโผล่โผล่
ตัวนั้น เออนี่ไงพี่เห็นทำไงเห็นมันโผล่มันก็เรื่องของมันไง ถ้าไม่โผล่มันจะรู้เหรอ ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมมันจะรู้เรื่องเหรอเห็นไหมมันก็ทำงานของมันเอง นี่ไงมันก็โผล่ของมันเอง <laughs> มันก็เป็นของมันเองถ้าเราเข้าใจแล้วมันจะไม่ทุกข์กับมัน เออมันจะหมดความยึดมั่นถือมั่น กับความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละเออนี่แหละ เราจะไม่ได้ทำอะไรเพื่อจะเอาอะไรหรอกเนี่ยเขาเรียกว่า อุเบกขา ปล่อยวางเพียงครั้งเดียวแล้วจะไม่จับมันมาอีกเหมือนพุทธเจ้าว่าเมื่อเมื่อเธออาศัยปัญญาเพียงครั้งเดียวอาศัยเรือเพื่อข้ามฟาก แล้วเธอไม่ต้องแบกเรือไว้บนหัว อาศัยสัญญาสังขารวิญญาณเพื่อการดำเนินชีวิตแล้วเธอไม่ต้องแบกมัน ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นเพียงแต่อาศัยตอนตอนเรายังมีชีวิตอยู่ เพราะกระบวนการที่มันสิ้นสุดน่ะคือพ้นไปแล้วนี่คือมันเห็นแล้วมันปล่อยหมดแล้ว
ใช้แล้วก็จบ ใช้แล้วก็ใช้แล้วก็จบใช้แล้วก็จบ
ใช่มันปล่อยหมดแล้วนี่แหละที่เขาบอกว่า คือการนิพพานคือการพ้นไปมันพ้นตอนมีชีวิตมันปล่อยหมดแล้วที่เหลือก็เป็นขันธ์ห้าที่อาศัยใช้แค่นั้นเอง อืม ไม่มีการสืบต่อแล้วข้างในอ่ะ นะฮะ พอขันธ์ห้าตายก็จบไปตัวในมันไม่มีสืบต่อไงความหลงแค่นั้นเองทำลายอาสวะทั้งหมดความหลงยึดมั่นถือมั่น อวิชชาตัณหาอุปทานที่มันห่อหุ้มเป็นดวงจิต ภพภูมิอยู่ก็ถูกทำลายไป โดยธรรมชาติโดยปัญญาปล่อย ต้องมีธรรมองค์ธรรมที่สามารถปล่อยตัวนี้ได้นะองค์ธรรมที่จะปล่อยตัวนี้ได้ที่จะเห็นแจ้งเนี่ยต้องอยู่ที่อาจารย์วิทย์เท่านั้นเองนอกนั้นไม่มีมีแต่กระทำนะฮะมีแต่พูดให้เราคิดตามเข้าใจ มโนรักษาอยู่แค่นั้น ตรงนี้ไม่ต้องรักษาอะไร ดีชั่วอยู่ที่ตัวเราคิดดีคิดไม่ดีเห็นหมดเลย เขาเรียกว่าปัญญา นะฮะพุทธเจ้าสอนเรื่องปัญญาไม่ได้สอนเรื่องสติ อืมพุทธเจ้าสอนเรื่องมรรคมีครบหมดเลยพระองค์อธิบายตั้งแต่สมาธิจนถึงสติชอบสมาธิชอบปัญญาชอบ แต่พระองค์ไม่ได้บอกให้ไปฝึกเอาสักอย่างมีในมนุษย์ทุกคนแต่พุทธเจ้าสิ่งที่พุทธเจ้ามาสอนคือปัญญาในการตรัสรู้ของพระองค์มันมีปาฏิหาริย์ อ่า ตรัสรู้จึงเกิดปฏิสัมภิทายานไงแตกฉานในอรรถในธรรม พูดออกไปปั๊บเป็นสาสุนีปฏิหารเลยอนุสาสุนีปฏิหาร
คนไปเอา คนไปเอาหลังก่อนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้
ใช่
ใช่ไหมครับที่ไป
ไปเอาวิธีปฏิบัติ
ใช่ที่ไปเอากับเอออาจารย์ของ
เพราะคนนั้นยังไม่แจ้งไงฮะ
ใช่ใช่
ก็เลยหลงอยู่ตรงนั้นอยู่
เขาก็เลยไปเอาเอาเอาชุดนั้นมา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 เมาคน
เออ ใช่มามอมเมาเชื่อว่าต้องทำอย่างนั้นถึงจะเป็นแบบนี้
ใช่
มันมีความเชื่อความยึดมั่นถือมั่นอยู่
แต่เขาไม่ได้มาเอาเอาตอนที่ตรัสรู้ว่าตรัสรู้เพราะอะไร
เออ ใช่เพราะเขายังไม่เห็นแจ้งเขาก็ได้เอาส่วนนี้ไปไม่ได้เอาแก่นไปไม่ได้เรียกเอากระเปลือกกับกระพี้ไป เพราะมันยังเข้าไปถึงแก่นไง เนี่ย แค่นี้คลิปนี้ออกเผยแพร่ไว้สิบห้านาที